นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
นั่นน่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่อยู่อยู่ที่คริสต์มาส
ฮะ
อยู่ที่คริสต์มาส
อ๋อคริสต์มาสโอเควันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มันเล่นมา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 ทำกับน้ำ
โอเคไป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 ดูกันได้ยังอ่ะไปพาพี่ๆเข้าไปเลย ไป ไหนมากับใครวันนี้มากับน้องสาวใช่ไหม เอ้าน้องสาวน้องสาว
มืดตื้อๆนะครับ ตอนนี้มืดตื้อๆตอนนี้ทำอะไรครับ เข้าไปไม่ได้ครับเขาปิดแล้วครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ตูนด้วย อุ้ยเลยอันนี้การ์ตูนอะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้คือตัวอะไร ไปจับไม่ได้นะเดี๋ยวเขากัดนะ ไปจับไม่ได้นะเลย ดูจ้ะอุ้ยมีฟันใหญ่ๆ แล้วมีการ์ตูนด้วยมีมือด้วยเลยกลัวไหมครับ เลยกลัวใช่ไหมครับแล้วตัวเนี้ยตัวอะไรเลย เนี่ยตัวสีเขียวนี่ตัวอะไรครับ ฮะ อะไรนะ อ๋อเขาให้เลยเลย <laughs> เขา ข้างในมีอะไรเหรอ อันนี้ตัวอะไร โอ้ยอย่าไปจับนะ อันนี้ตัวลาบูบูครับลาบูบู โอ้โหน่ารักจุงเบย ปังเลยโอ้โหปังเลยเต้นแล้วโอ้โหโอ้โห โอเคโอเคเต้นโชว์หน่อยตึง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  โอ้โหเต้นแล้วครับ โอ้โห เลยเต้นแล้วโอ้โห มันเต้นน่ารักจัง อันนี้เต้นเพลงอะไร โอ้โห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  โอ้โหโอ้ยรักรักเหรอ เออ
อ๋ออันนี้คือต้นอะไรคะอู้อะไรเนี่ยกล่องของขวัญทำไมใหญ่ขนาดนี้โอ้ข้างในใส่อะไรเนี่ยอุ้ยหมาม่าลุ้นจังเลยอะหมาม่าอยากได้เลยชอบไหม โอ้ยโอ้มันคืออะไรนะข้างใน มีใครอยากรู้บ้างอย่าจับนะ อันนี้คือต้นอะไรคะอันนี้คือต้นอะไร เอาคริสต์มาส โอเคไปไปตรงอื่นต่อ ไประวังนะระวังนะ อะไรอันนี้คืออะไร อันน้ำอะไรคะนี่คือน้ำอะไร อันนี้คือน้ำอะไรคะ
อยากกินอยากกินน้ำนะครับ
เอ่ออันขอน้ำโค้กหนึ่งแก้วครับผม
ครับ
<laughs> หยิบไม่ถือครับความสูงไม่ถึงหรอครับเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเอาเงินให้ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยเลยเหรอโอ้โหทำไมแพงขนาดนี้ร้านนี้
เอาเอาให้หนึ่งครับ
อ๋อใช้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 ลูกค้าหยิบเหรอทำไมพ่อค้าไม่หยิบเหรอครับ โอเคไปจัดไปไปตรงอื่นต่อเลย โอเคโอ้โหโอ้โห
มันเป็นที่เหล็กชอบไง
อะไรนะ เอาเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน เอา โหไปไหนต่อเนี่ย นำเที่ยวเก่งจังเลยเนี่ยออกไป ไหนเราอยู่ไหนแล้ว ว้าวตัวอะไรเนี่ยไปถ่ายเร็วอุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยครับ ไปขึ้นมาเลยครับ โอ้ยมีเพื่อนๆอยู่เพื่อนๆ มีเพื่อนๆอยู่ด้วยโอ้ยกอด โอ้ไปไป อะไรลูกโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหสนุกใหญ่เลยค่ะ โอ้โหกอดกอดกอดตัวนี้ตัวอะไรอะเลยเลยอันนี้คือตัวอะไรอันนี้คือตัวอะไรเรียกว่าตัวอะไร อะไรนะ อ๋อฟันเหรออุ้ยแล้วแปรงฟันไหมเขาแปรงฟันไหม แปรงฟันปะ ไว้ <laughs> อุ้ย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 ทำเหมือนเขาเหรอโอ้โหทำเหมือนตุ๊กตาเลยอะ โอเคจัดไปไปตรงอื่นต่อ ลงมาเลยครับ มา โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปจัดไป วิ่งไวมาก อันนี้คืออะไรคะ รถไฟเหรออู้ เลยๆค่ะอุ้ยรักเหรอลูกโอ้โหเลยๆขับเป็นเปล่า ขับเป็นไหมไหนขับให้มาพามามาไปเที่ยวหน่อยได้ไหมอ่ะอุ้ย อุ้ยเห็นไหม อุ้ยนี่มันถนนหรือเปล่าอุ้ยอันนี้มันรางรถไฟนี่นี่นี่อันนี้มันรางรถไฟไม่ใช่เหรอ ติด โอ้โห เบาเบาเบา อ่ะพอแล้วพอแล้วโอเคเก่งมากจัดไปไปตรงอื่นต่อแล้วไปไปเล่นตรงอื่นต่อปะ โอ้ อ้าวยืนถ่ายรูปเลยถ่ายรูปรอๆ หันหน้ามาฝั่งนี้หันหน้ามาฝั่งนี้ อันนี้เอ้ยน่ารักจังเลยอันนี้คือรถอะไรอ่ะ อันนี้คือรถอะไรอ่ะ เอาไปไปตรงอื่นต่อไป เออไปลงมา อ่ะลงมา นี่ อันนี้ปังเอิงนะคะ เอาไม่ทันเลยสองคน นี่ ปังเอิงขา จ๋าเหมือนไปไหนลูก ไปเล่นพี่ปังเหรอ เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยค่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคโอเคโอนทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะโหมันจะกัดเราไหมเนี่ยโอ้ อุ้ยเดี๋ยวเลยตัวใหญ่ขนาดนี้มันจะกัดเราไหมอ่ะมาม่ากลัวมันจะกัดมาม่าไหมอ่ะ
กลัว
มันจะกัดไหม
มันจะกัด
กัดใครอ่ะ
มันจะกัดหมาม่า
เฮ้ยมาม่ากลัวไม่เอามาม่ากลับบ้านแล้วเออมันจะทำไมเลยเลยช่วยบอกได้ไหมว่าอยากกัดมาม่าบอกได้ไหม
อันน้าปลาอยากกินเลย
ฮะ
ไม่อ้าปลาอยากกินเลย
โอ้มันไหนมันอ้าปากยังไงว้าว โอ้มันอ้าปากแบบนั้นเหรอจะกินเลยเลยเหรอโอ้มาม่ากลัวจัง
ได้เลยด้วย ยังที่เหลือแล้ว
จริงเหรออุ้ยมามากลัวกลัวไป ไปกันดีกว่า ไปเอาไปไปไหนต่อ ไปไหนต่อไหนไปหาหญิงเอิญไปไปกอดหญิงเอิญอุ้ยนนเขานนเขาแลกของขวัญอยู่เห็นไหมเขาแลกของขวัญเห็นไหมเห็นไหมของขวัญเขาใหญ่ๆเลยอุ้ยหญิงเอิญหญิงเอิญหญิงเอิญ เอิญจ๋า จ๋าโอเคอุ้ยกอดแล้วค่ะพี่ปังกอดใหญ่แล้วค่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอะ
นี่ไหมดูไหมไดโนเสาร์
อุ้ยไม่เอาหมอมากลัวลูกอุ้ยกอดกอดรักไหมรักไหม รักเหรอโอ้ อ้าวไป ระวังนะตอนนี้นะคะรถไฟกำลังจะออกเดินทางแล้วทุกคนเห็นควันไหมโอ้โหตอนนี้นะคะใครอยากเดินทางไปไหนขึ้นขบวนรถได้เลยสถานีกำลัง นี่ รถไฟกำลังจะไปโน โดยสารขึ้นรถแล้ว <laughs> มีความสุขเหลือเกินนะคะ อืม อุ้ย <laughs> หมดแรง <laughs> เจ็บแล้ว
ไม่เลยแค่ลุก
อะไรขายอะไรคะขายอะไรคะ ฮะ ขายอะไรเนี่ยอุ้ยทำไมน่ากินขนาดนี้ขายเค้กเหรอ
กินได้อ่ะ
อันกินไม่ได้มันเป็นของปลอมโอ้น่ากินมากอุ้ยมีไก่ตัวใหญ่ๆด้วยมีน้ำโค้กด้วยโอ้โหมีหมีด้วยมีคุกกี้แล้วก็มีขนมหวานแล้วก็มีพิซซ่านะคะแล้วก็มีลูกอมด้วยโอ้โหเด็กๆชอบกินเลยโอ้โหมาม่าอยากกินอุ้ยเลยไฟ อุ้ย ทำไมน่า อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว อุ้ยเห็นไหมเสียงรถไฟไปแล้วเห็นไหม อุ้ย โอ้โหไหมไหม เออเออ อ๋อ อ้าวรถไฟจอดแล้วนี่อ้าวทำไงดีอ่ะ อ้าว อ้าวจอดแล้วทำไงดีนะ ทำยังไงดีนะ
มันหมุนน้ำมันแล้ว
อะไรนะ
มันหมุนน้ำมันแล้ว
อุ้ยแล้วรถไฟหยุดแล้วหมดน้ำมันเหรอแล้วทำยังไงดีอะไรเลยไปเติมให้ได้ไหมอ่ะอ่าไปเติมให้นะเติมน้ำมันให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหนเติมน้ำมันเงินอยู่ไหน
นี่เห็นไหมดูเห็นไหมน้ำมัน
ฮะ มันต้องมีเงินนะต้องมีเงินนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซุ้มถ่ายรูปนะครับ เราจะให้ปังเหลยเก๊กท่านะครับ เก๊กท่าเร็ว เท่ๆหน่อย โอ้โห อันนี้ท่าอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โหท่าอะไรไม่รู้ ท่างงนะครับ ท่างง งงเหรอ โอ้ยโอเค ลงมาเลย เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ ไป ตอนนี้เราก็ไปอุ้ยเลยอันนี้คืออะไรเลย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
บ้าเลย
เลยอันนี้คือตัวอะไรเลย ตัวหมีใช่ไหม นี่ครับเลยเลยก็ไปก่อนแล้วอุ้ย รักหมีดูครับ หมีน่ารักมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือบ้านนะครับเฮ้ยใครปิดไฟ ใครปิดไฟไม่รู้ เลยเอากลับบ้านไหมครับ เอากลับบ้านเหรอ
เลยนะคะ
เขาปิดแล้วเหรอ
ได้
ใช่ครับอุ้ยอันนี้คือบ้านอะไรอะเลย อันนี้คือบ้านอะไรอ่ะ
ไม่มีหลังคาด้วย
โอ้ยมีหลังคาด้วยทำไมสวยขนาดนี้อ่ะไหนเลยไปสิ โอ้โห โอ้ยเข้าไปทำไมอ่ะ เขาไม่ให้เข้าแล้วไป เราก็จะไป ที่อื่นนะครับ
เปิดอยู่
ตรงนี้เหรอ อันนี้เป็นซุ้มหิมะนะครับซุ้มหิมะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตัวการ์ตูน